เมนูที่ผมจะทำในวันนี้เป็นเมนูที่ค่อนข้างที่จะซีเรียส เพราะต้องใช้ความตั้งใจค่อนข้างมาก ไม่เหมาะกับคนที่ติดตลาดเฮ้ย ติดตลอดเฮ้ยติดตะเลิดเอ้ยติดตลกเอ้ยถูกแล้วแต่อาจจะเหมาะกับคนที่ติดหวานถ้าได้ทานคงจะติดใจกับเมนูไทยๆที่มีชื่อว่า กุ้งย่างสะเดาน้ำปลาหวาน แทบจะขาดใจ ไปเริ่มทำกันเลยครับ
WokFromHome กินหรูอยู่บ้าน
ย้อนกลับไปสมัยรัตนโกสินทร์ในช่วงรัชกาลที่ 4 ได้มีการคิดค้นสำรับไทยใหม่ๆขึ้นมากมาย หนึ่งในนั้นคือน้ำปลาหวานเซตเครื่องจิ้มที่สามารถทานทั้งของคาวและของหวาน เมื่อถึงช่วงต้นฤดูหนาว ต้นสะเดาจะแตกยอดออกดอกออกผล มีความเชื่อว่ากินสะเดาจะช่วยป้องกันไข้ได้ หรือถ้าเป็นไข้แล้วกินสะเดาก็ช่วยรักษาไข้ได้ คนสมัยก่อนจึงนิยมทานสะเดาคู่กับน้ำปลาหวาน เพราะรสหวานจะช่วยกลบรสขมของสะเดาได้ และกินคู่กับกุ้งย่างหรือปลาดุกย่าง ซึ่งเป็นเซตอาหารไทย จะขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปไม่ได้เลยครับ วันนี้ผมจะทำให้ทุกคนติดอกติดใจ และหลงรักผมแบบหัวปักหัวปั๊มกับเมนูไทยๆที่มีชื่อว่ากุ้งย่างสะเดาน้ำปลาหวาน ใน WokFromHome กินหรูอยู่บ้าน ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเริ่มทำให้ทุกคนติดใจด้วยรสชาติซอสน้ำปลา ซอสตัวนี้นะครับเราจะเอาไปทาระหว่างเราย่างกุ้งครับเพื่อให้กุ้งมีความชุ่มฉ่ำรู้ไหมครับเคล็ดลับในการดึงเสน่ห์และรสชาติความอร่อยของซอสตัวนี้ออกมาได้นั้น ผมเลือกใช้ นี่เลยปลาหมึกโกจาก Squid Brand น้ำปลาแท้สุดพรีเมียม ที่จะมาช่วยยกระดับรสชาติของซอสน้ำปลาหวานถ้วยนี้ ให้มีรสชาติหอมอร่อยกลมกล่อม เพราะทุกหยดเขาหมักจากปลาแอนโชวีแท้ 100% ทำให้เขามีโปรตีนสูงกว่าน้ำปลาปกติถึง 40% ที่สำคัญเขาใช้กรรมวิธีการหมักแบบธรรมชาติ ไม่ใส่ผงชูรส ไม่เติมน้ำตาล ไม่ใส่สารกันบูด มั่นใจถึงคุณภาพและความปลอดภัยได้เลย ในขั้นตอนนี้นะครับเราจะใช้ไฟอ่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเทน้ำเปล่าแล้วก็น้ำตาลทรายลงไปครับ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำตาลละลายนะครับ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับ ต่อไปเราไปแพ็คกระเป๋าเดินทางไปย่างกุ้งกันครับ กุ้งนะครับก็มีหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งฝอย กุ้งขาว กุ้งกุลาดำ กุ้งมังกร กุ้งแช่แห่ แต่ว่าเมนูที่เหมาะกับกุ้งวันนี้มากที่สุดนะครับก็คือกุ้งแม่น้ำครับ กุ้งแม่น้ำนะครับยิ่งตัวใหญ่ก็ยิ่งอร่อยครับอย่างตัวที่เราได้มาวันนี้ ต่อไปนะครับเราจะไปเตรียมกุ้งกันครับ ขั้นตอนในการตัดให้เป็น butterfly นะครับเราจะเริ่มกันที่หัวกุ้งตรงนี้นะครับใช้กรรไกรตัดแล้วก็ผ่าช่วงท้องที่เป็นเปลือกแข็งๆออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้มีดผ่าครึ่งหนึ่งนะครับ เราก็จะได้กุ้งในลักษณะ butterfly แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปย่างกันเลยครับ ใช้ไฟปานกลางนะครับ ในระหว่างที่เราย่างนะครับเราก็จะทาซอสน้ำปลาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ซอสน้ำปลาซึมเข้าไปในเนื้อของกุ้งครับ ตอนนี้นะครับกุ้งของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอากุ้งลงจานแล้วก็ทาซอสอีกรอบหนึ่งครับ กุ้งย่างอย่างเดียวคงไม่พอนะครับวันนี้ผมมีซอสถึง2ตัวครับตัวแรกจะเป็นน้ำปลาหวานนะครับและอีกตัวหนึ่งเป็นซอสมันกุ้งครับเรามาเริ่มกันที่ซอสน้ำปลาหวานกันก่อนครับ เริ่มจากใส่หัวน้ำปลาแท้ปลาหมึกโกครับ จากนั้นนะครับตามด้วยน้ำตาลปี๊บมะขามเปียกแล้วก็น้ำเปล่าครับ เราจะใช้ไฟอ่อนนะครับเพื่อเคี่ยวให้ส่วนผสมทุกอย่างเหนียวข้นขึ้นครับ หลังจากนั้นเติมหอมแดงสดหอมแดงเจียวแล้วก็พริกขี้หนูทอดลงไปครับ ขั้นตอนนี้นะครับผมจะทำซอสมันกุ้งเราไปเริ่มที่การต้มนมกันก่อนเลยครับ ตามด้วยหอมใหญ่กานพลูแล้วก็เบลีฟครับ ผมจะปักเข้าไปในนี้เลยนะครับ เราจะใช้เวลาต้มประมาณ10นาทีนะครับเพื่อให้กลิ่นของเครื่องเทศและหอมใหญ่ซึมเข้าไปในตัวนมครับ เร่งไฟ ตอนนี้นะครับนมของเราได้ที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำตัวซอสกันครับ เริ่มจากเนยมันกุ้งแล้วก็พริกเผาครับลงไปละลายในกระทะ เมื่อส่วนผสมของเราละลายแล้วนะครับ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปครับขั้นตอนต่อไปเราจะเติมนมลงไปครับ ค่อยๆเติมทีละน้อยนะครับ สุดท้ายนะครับปรุงรสด้วยน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนซอสเรามีความเหนียวข้นครับ ตอนนี้นะครับส่วนประกอบทุกอย่างก็เสร็จแล้วนะเราจะไปจัดเสิร์ฟกันครับไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มแล้วก็กุ้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับกับเมนูกุ้งย่างสะเดาน้ำปลาหวาน ครับผม กุ้งแม่น้ำย่างตัวโตๆเคลือบความอร่อยกลมกล่อมด้วยซอสที่ทำจากหัวน้ำปลาแท้ๆสุดพรีเมียมอย่างปลาหมึกโกขวดสีทอง ทานคู่ไปกับสะเดาลวกที่มีรสชาติขมจิ้มกับน้ำปลาหวานรสชาติเข้มข้นและซอสมันกุ้ง ช่างเป็นเซตเมนูที่อร่อยลงตัวเหลือเกิน ถ้าใครดูอยู่แล้วรู้สึกหิวสามารถเอาไปทำตามกันได้เลยอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกนะครับว่าชอบกันไหมแล้วพบกันใหม่ใน WokFromHome กินหรูอยู่บ้าน
Haley Konya, H group.